สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีคุณลูกค้านะครับ วันนี้นะครับทางรถยนต์มือสองขอนแก่นครับ มีรถกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับ รถกระบะแคปตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ เป็นรุ่น Toyota Vigo นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องตัวประหยัดเลยนะครับ เป็น Vigo ตัวโฉมแรกนะครับ ราคาก็จะเบาๆหน่อยนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ สภาพคือสมบูรณ์มากนะครับ แต่ผมจะพามาดูรอบคันก่อนนะครับ รถนะครับ ตัวนี้มีเก็บสีมาแล้วนะครับ สีไม่หนานะครับ เก็บสีบางๆนะครับ รถรับประกันว่าเดิมไม่เคยชนนะครับ ท้ายเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ นะครับ สีสันพวกนี้สวยงามนี่ครับ ในเรื่องของตัวยาง ยางคู่หลังเป็นยางของแฮนคุกครับ คือจะได้เป็นยาง all terrain นะครับ คือสำหรับไว้ตะกุยนะครับ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผม นะครับ ในเรื่องของตัวแม็กตัวนี้ได้แม็กเดิมของ โตโยต้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็น วีโก้ตั้งแต่ปี ถ้าเริ่มต้นจริงๆก็ปี สองพันสี่ จนถึงปี ศูนย์แปด นะครับ แถวๆต้นปีนะครับ นี่คือแม็กของตัว วีโก้ตัวแรก เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับผม ในส่วนยางคู่หน้านะครับ ยางคู่หน้า ตัวนี้ไม่มีบอกปีรู้สึกยางเขาจะสลับนะครับ แต่ว่าดอกยางนะครับ ยังใช้งานได้นะครับ นี่ครับ ดอกยางนะครับยังมีนะครับ แล้วก็ดูจากการแตกลายงานนะครับ แทบไม่เห็นเลยนะครับ ยางนะครับดีทั้งสี่เส้นนะครับ ยังใช้งานได้อีกนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้ดิสเบรกคู่หน้าเลยนะครับ นะครับ ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับ นะครับ พวกนี้สีสันก็รอบคันนะครับ สวยงามไม่ต้องไปเก็บอะไรแล้วนะครับ ในเรื่องเครื่องตัวนี้เครื่องเดิมนะครับ ไม่มีเยิ้มเดี๋ยวพามาดูนะครับ มาดูที่ภาษีรถนะครับ ตัวนี้ภาษีรถปี สองห้าหกหก นะครับ ตอนนี้ปี หกห้า นะครับ หมดเดือนมิถุนายนนะครับ โอ้โห อีกยาวนะครับ ในเล่มเอกสารพร้อมเลยนะครับ ฟิล์มนะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มติดให้คุณลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็กระจกเนี่ย อันนี้เป็นกระจกปี ศูนย์ห้า นะครับ กระจกเดิมโรงงานนะครับ นะครับผม เปิดเข้ามานะครับ แผงประตูนะครับ แผงประตูสวยนะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีร้าวนะครับ ในเรื่องของกระจกไฟฟ้าใช้บานใช้งานได้ทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวพามาทดลองนะครับ ในเรื่องความเดิมนะครับ แถบนี้เหลี่ยมสันเดิม เส้นสายเดิมหมดเลยครับ รถนะครับ รถเก่ารถใหม่ต้องเห็น เห็นอะไรนะครับ เห็นเม็ดอาร์คครับ นะครับ ช่องนี้จะถ่ายให้ดูนะครับ ทุกซอกเลย เม็ดอาร์คต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีแสดงว่ารถเคยโดนชน หรือมันไม่เดิมมานะครับ มีการเคาะงัดแงะนะครับ ตรงประตูด้านในก็ต้องมีนะครับ นี่ครับ พวกตามหัวน็อตนะครับ มีการขยับไหมนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ หายหรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่เขาเปิดดูเนี่ย เปิดดูตามขอบนะครับ เปิดดูเพื่ออะไร เปิดที่จะดูเม็ดอาร์คนะครับ แม้รถจะทำสีมาแล้ว หรือว่าโดนชนมันก็ยังดูออกนะครับ มีแค่สองกรณีครับ กรณีแรก เปิดดูเลยครับ ถ้าเปิดดูปุ๊บจับดูมันมีรอยสักๆ แสดงว่าทำสีมา แต่ของผมมันจับลื่น แสดงว่าไม่ได้ทำนะครับ จับแล้วมันลื่นครับ มันไม่มีรอยสากนะครับ ถ้ารถทำสีมาจะเป็นสักๆนะครับ แต่อีกอันหนึ่งคือ ถ้าเกิดเม็ดอาร์คไม่เห็น แสดงว่าท่านไม่ต้องไปสังเกตอะไรแล้วครับ มันยังไงก็ต้องมีทำสีแล้วแหละ แล้วก็เม็ดอาร์คด้วยนะครับ หาย แต่ว่าโดนชนมา แต่อันนี้คือเห็นหมดนะครับ แสดงว่าพวกนี้เดิมหมดครับ นี่ครับ ไล่ตามขอบครับ จะเปิดให้ดูให้หมดอย่างนี้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งจะเป็นเหมือนกันนะครับ เม็ดอาร์คคือเขาจะเอาเหล็กเนี่ยสองฝั่งเนี่ยมาประกบบีบเข้าหากันนะครับ เนี่ยมันจะเป็นร่องอย่างนี้ครับนี่ครับ ระหว่างตรงกลางนะครับเขาจะบีบหากันครับ สองฝั่งนี้เป็นมีรอยบีบเข้าหากันนะครับ นี่ครับ พวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ อ่า เรื่องความเดิมผ่านไปแล้วนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บนะครับ ใครสนใจรถอยู่ตำบลท่าพระจังหวัดขอนแก่น รถอยู่ขอนแก่นนะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ย คันนี้คือลูกค้ามา มันเอาวีโก้ผมนี่แหละ มาเอาวีโก้ผมจำไม่ได้ น่าจะเป็นกระบะแคปตัวสูง เป็นวีโก้แชมป์แล้วนะครับ แกก็มาซื้อเงินสดนะครับ แล้วก็เอาคันนี้มาเทิร์นนะครับ แล้วก็จ่ายส่วนต่างไปนะครับ ก็จริงๆได้มาคันนี้ผมก็เอาไปทำสีก่อนนะนะครับถ้าถามลูกค้าคนเก่าผมเอาไปทำสีแล้วก็ไปเก็บรายละเอียดซักพรมนะครับ ฟอกเบาะอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังราคากันบอกเลยว่าราคาน่าสนใจมากนะครับ ตัวนี้ได้เป็นคอนโซลหน้า สวยครับ ทุกอย่างคือโครงสร้างบอดี้เดิมของตัวโตโยต้าเลยเดิมๆนะครับ คอนโซลหน้ารถ ไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับ ในเรื่องเทปใช้งานได้ เวลาใช้งานได้นะครับ มีรองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้แอร์ปรับมาตรฐานเลยนะครับ ปรับพัดลมปรับอุณหภูมินะครับ สามารถใส่รองเท้าได้ด้วยนะครับ มีที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะครับ มีเต้าเสียบนะครับ แล้วก็ตัวไล่ฝ้า ในส่วนนี้เกียร์ manual ห้า speed นะครับ เกียร์ไม่มีหลุดไม่มีหลวม ทางนี้ผมรับประกันเรื่องเกียร์ให้ และรับประกันเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ใครอยู่ทางไกลหรือว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าใบนี้มันก็ไม่เห็นแต่ผมจับน้ำมันเครื่องดูมัน มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก มันก็ยังใช้งานได้แต่ว่า เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ เริ่มต้นจากที่เราซื้อเลยนะครับ ผมเปลี่ยนให้ อันนี้ไม่ยากไม่ซีเรียสนะครับ นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนั้นผมเปลี่ยนให้นะครับ สายไอ้ ไอ้ที่ฉีดนะครับ ที่ปัดน้ำฝนตรงนี้นะครับ สายผมทำใหม่ให้ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับ ลืมเรื่องเบาะเลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าเบาะไม่ขาดนะครับ เบาะผ้าสวยเลยนะครับ เวลาเปิดสามารถเหยียบตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ก็ได้ มันเชื่อมต่อกันนะครับ นะครับ นะครับ พวกนี้นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ แบตเมื่อกี้แบตเตือนแบตหมดนะครับ นะครับ ไม่มีขาดไม่มีเสื่อมสภาพนะครับ ตัวนี้ยังเป็นแคปที่ว่าเปิดไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู อ่ะเดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คตรงนี้ ไม่รู้ว่าถ่ายเห็นหรือเปล่านะครับ ไม่เห็นไม่เป็นไรแต่ผมรับประกันว่าเม็ดอาร์คเห็นนะครับ มีเม็ดอาร์คครับ พวกซอกพวกนี้ท่านจับรถกระบะท่านดูเลยครับ รถใหม่รถเก่า รีโวปีล็อกโคปีนี้ก็มีนะครับ เม็ดอาร์คต้องเห็น อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ ท้ายสวยไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ ท้ายสวยแน่นอนครับ ถ้าในรถไปใช้เลย ตรงนี้อาจเปื้อนการใช้งานหน่อยนะครับ แม็กไลเนอร์อาจเปื้อนการใช้งานหน่อยนะครับ แต่ไม่มีบรรทุกหนักแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูความเดิมกันนะครับ ความเดิมนะครับ เม็ดอาร์คท่านจะเห็นเม็ดอาร์คนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเห็นหมดเลยนะครับ ตัว L ตัว L คือซ้ายนะครับ R คือขวานะครับ นี่ครับ ตัว L ตัว R จะเห็นนะครับ ไม่ว่าจะทำสีมายังไงมันก็ต้องเห็นนะครับนะครับ มีสีเนี่ย สีหนา สีบางนะครับ สองอย่างนี้นะครับ แต่ของผม พวกนี้เดิมครับนะครับ พวกนี้ไม่ได้ทำสีมาครับนะครับ นะครับ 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 ถึงจะทำสีมาแต่ว่าผมขอเน้นโครงสร้างที่เดิม นะครับ นี่ยางอะไหล่มีให้ครบนะครับ นะครับในตัวเผานะครับเป็นเพลาหลังขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ชัสซีไม่มีผุนะครับ ชัสซีไม่มีผุนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับให้ดูพวกตะเข็บแล้ว นะครับฝั่งนี้ก็ต้องเห็นนะครับเม็ดอาร์คเห็นหมดเลย นะครับ ใครซื้อรถมือสองมาลองดูครับรถท่านเดิมไม่เดิมครับดูแค่นี้ก็น่าจะรู้เลยนะครับ นะครับ พวกนี้เห็นหมดนะครับเม็ดอาร์คนะครับ นะครับ นี่ครับพวกนี้เห็นหมดนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูตรงแก้มกันนะครับแก้มเดิมนะครับ นี่เม็ดอาร์คครับ มาดูฝั่งคนขับพี่น้อง นี่ ฝั่งคนขับ เดี๋ยวเด้อผมจะเปิดให้ดูทีละอันเด้อ เวลาเก็บมันเก็บยากครับ เห็นหมดเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ได้เห็นหมดนะครับ อ่าเราให้ดูหมดดีกว่ามันจะได้สบายใจกันนะครับจริงๆมันก็เก็บยากเลยนะครับ นะครับ นี่ครับอ่าให้ดูนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นหมดนะครับพวกนี้เป็นพวกสติ๊กเกอร์ของเดิมโรงงานนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์บอกพวกลมยางนะครับการเติมลมเท่าไหร่ด้านหน้าเท่าไหร่สามสิบแปดหลังสี่สองอะไรมีบอกหมดเลย นะครับ ผมก็ต้องวางโทรศัพท์แล้วต้องมาเก็บนะครับ คันนี้เดี๋ยวสรุปราคาเลย นะครับ นะครับคันนี้นะครับราคาก็ บอกชื่อรุ่นก่อน ตัวนี้เป็นรุ่น Toyota Vigo เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวนี้ได้เป็นตัว E นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ราคา อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ท่านจะได้อะไร ได้ที่ว่าทางเต็นท์ผมเนี่ยทางร้านผมเนี่ยรับประกันเครื่อง รับประกันเกียร์ นะครับรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดขับไปต่างจังหวัดเนี่ยผมขอคิดค่าส่งตามระยะทางนะครับเพราะว่า จริงๆเนี่ยบางเต็นท์ให้ทำไมถึงส่งฟรีนะครับเพราะว่าเขาคิดราคาขึ้นไปแล้วของผมคือขายราคากลางๆแล้วก็ที่เหลือก็มาคุยกันเองนะครับพวกนี้ไม่ยากนะครับ เบาะท่านไม่ต้องไปซักไปทำอะไรแล้วนะครับ คือล้างดูดฝุ่นแค่นี้คือจบเลยนะครับเพราะว่า สะอาดอยู่แล้วครับนะครับไม่ต้องไปทำอะไรนะครับดูดฝุ่นไปก็เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมรับเข้ามาเนี่ยผมไปดูดฝุ่นอะไรทำพวกนี้ให้แล้วนะครับ มันก็เลยพอกระเทือนไงครับนะครับ เดี๋ยวผมพา ไปลองขับ นะครับเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องก่อนผมขออนุญาตยังไม่สตาร์ทนะ พาไปดูห้องเครื่องก่อน นะครับ นะครับ อันนี้มีไอ้เขาเรียกว่า timing อ่ะ เวลาดับเครื่องแล้วมันยังสตาร์ทอยู่นะครับ สามารถตั้งเวลาได้ หนึ่งนาทีนะครับ หรือว่าไม่ตั้งเลยก็ได้นะครับ สามสิบ วิ ยี่สิบ วิมีให้หมดเลยนะครับ มาดูที่เครื่องสุดท้ายนะครับ นะครับ แล้วผมจะพาไปลองขับด้วยนะครับ อืม นะครับผม ตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ก็ประหยัดเลยแหละนะครับ ฝากระโปรงเดิม แผงกันความร้อน พวกนี้แผงกันความร้อน เพราะว่าเครื่องมันจะระเหยขึ้นไป แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวดูดซับ เพื่อไม่ให้ฝากระโปรงเนี่ยมันสึกหรือว่าเสีย คุณภาพได้ไปนะครับ ตัวนี้ตัวอักษรโตโยต้าเห็นชัดแน่นอน น็อตนะครับ ขยับทำสีนะครับ หนึ่งนะครับ น็อตขยับทำสี ตอนนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองคือมาดูว่าความเดิมมันเดิมไหม เส้นสายพวกนี้ยังมีอยู่ แสดงว่าพวกนี้เดิมครับ เส้นสายยังเห็นยังไงรถท่านเดิมไม่เคยชนชนแน่นอนนะครับ ถ้าคิดมากก็คือคิดแค่ว่ารถทำสีมานะครับ แต่ก็รถสมัยนี้ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ อาจจะมีเก็บสีมาบ้าง มีสีเดิมบ้างนะครับ แล้วแต่สภาพ ใครรับไหวก็โอเค แต่ผมรับประกันว่าตัวนี้เน้นที่เครื่องนะครับ ตัวนี้เน้นที่เครื่องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูความเดิมกัน พวกนี้นะครับ เดิมหมดนะครับ นี่ครับ ตัว อาร์ จะอยู่ฝั่งขวา หมายเลขคานหน้านะครับ ไล่มา ตรงนี้มีทำสีมาหน่อยนะ นะครับ แต่ไม่เคยโดนชนนะครับ มีการพ่นสีมาตรงนี้เนี่ย จับดูนะครับ นะครับ มีการพ่นสีมานะครับ แต่เขาขัดเรียบร้อยแหละ มันดูลื่นๆนะครับ นะครับ นี่ครับ พวกนี้นะครับ พวกตามวงกลม พวกสี่เหลี่ยมเนี่ย ถ้ารถโดนชนมา สี่เหลี่ยม มันเละนะครับ มันไม่เป็นสี่เหลี่ยมหรอกครับ ท่านจะ ท่านจะเห็นเป็นรูปไข่แตกนะครับ นะครับ พวกวงรีนะครับ วงกลมพวกนี้นะครับ ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ แต่อันนี้คือสภาพที่มันเดิมนะครับ เพจ ตัวนี้เพจปีศูนย์ห้านะครับ รถปีสองพันห้านะครับ นะครับ ดูนะครับ พวกนี้นะครับ ร่องรอยความเดิมมันยังเห็นแม้จะทำสีมา นี่ครับ อันนี้คือมีทำสีมานะ นะครับ แต่พวกนี้เดิมนะครับ นะครับ มีทำสีเนื่องจากว่ามันสภาพมันไม่สวยนะครับ ต้องมีการเก็บงานหน่อยนะครับ โอเค มาดูที่เครื่องกัน ตอนนี้ พวกนี้เดิมหมดแล้วแหละนะครับ ตามรายงานผมเลยเป็นประมาณนี้ ตอนนี้มาดูที่เครื่อง จะถ่ายให้ดูครับพวกนี้ครับ นี่ครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องแห้งนะครับ นี่ครับ ดูตามซีลคอหน้านะครับ ไม่มีเยิ้มสายพานตึงไม่มีหย่อนนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน ไม่มีควันกระเด็นนะครับ นะครับ ครับดีครับ เครื่องไม่มีเคครับผม นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ อ่า เล่มพร้อมนะครับผม สองสองศูนย์สามเพชรบูรณ์หวยออกวันนี้แหละศูนย์สาม ไม่เชื่อรอดูครับ พรุ่งนี้หวยออกนี่มานะครับ หวยใต้ดินมั้ง <laughs> ครับ ใครเล่นเยอะก็ได้เยอะใคร เสียเล่นเยอะก็เสียเยอะนะครับมีเหมือนกันนะ นะครับ อย่าเล่นเลยจะดีกว่านะครับ อ่ะตัวนี้โอ้ยลืมหาเลขใหม่ขออภัยด้วยครับ ตัวนี้เลขมาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น โล เลขมาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น โลนะครับ มาดูหน่อยนะคันนี้เป็น วีโก้ เครื่อง สองพันห้า เกียร์ธรรมดา รถปีสองปีสองพันห้าก็จะเป็นปีสี่แปด นะครับ นี่ครับขับทุกอย่างปกติเลยนะครับผมมีบริการส่งให้นะครับ ขอให้ อยู่ในประเทศไทยผมก็ยินดีส่งให้ครับบ้านท่านอยู่ชุมพรอยู่ ยะลา อยู่ปัตตานีอันนี้ก็ไปส่งได้นะครับ ไปได้หมดเลยนะครับขอให้เส้นทางมัน ไม่ยากลำบากเกินไปนะครับ ครับวันนี้พามาลองขับนะครับ ราคาคันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ท่านได้อะไรผมรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ นะครับ ระยะเวลา ห้า เดือนนะครับ ผมรับประกันให้เลยนะครับ ขอให้ท่านเช็ค อ่าเขาเรียกอะไรอะหม้อน้ำเช็คน้ำมันเครื่องเวลาขับทางไกล พวกนี้ไม่ขาดก็โอเคแล้วครับ นะครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับ พวกนี้นะครับ รถวีโก้นะครับ ปีนึงก็รับประกันเอา รับประกันปีนึงเลยครับ เครื่องรุ่นนี้มันทนครับ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ การรีวิวนะครับ ใครชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะลง เรื่อยๆแล้วนะครับ นะครับ ลงคลิปน่าจะพยายามลงทุกวันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ช่วงที่ว่าผมเปิดเทอมไปโรงเรียนนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมาถ่ายอะไรเท่าไหร่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ